คน ตายแล้วค่ะ ฉันไม่อยากเป็นอาคานาค่ะ คุณบอกว่าจะลองรักฉันไม่ใช่ใช่มั้ยคะ แต่ฉันไม่รู้ว่าความรักคืออะไรค่ะ ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าอยากแต่งงานกับพวกคุณหรือเปล่า และความจริงแล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าอยากไปที่แอตแลนไนกับพวกคุณด้วยไหม ฉันก็แค่อยากพักค่ะ ฉันอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่ทำให้ฉันสามารถหายใจได้ค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าฉันรักพวกคุณ คิดอะไรไร้สาระอยู่ได้ ซองจินอู พวกเรามารวมตัวกันเพื่อมอบสิ่งตอบแทนให้กับคุณ และไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อจะมาขออะไรจากคุณนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนเล็ก ๆ ของสิ่งตอบแทนที่เราสามารถให้คุณได้เท่านั้นครับ หากคุณไม่ถูกใจสิ่งตอบแทนคุณสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ คาเรน ฉัน ถ้าฉันบอกว่าจะไม่รักษาเอเอลันดอร์ล่ะคะ ถ้าฉันถ้าฉันพูดแบบนั้น ที่นี่ยังต้องการฉันอยู่มั้ย ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย ไม่นะ ไม่น่าพูดเลย ทำตัวเป็นเด็กไปได้ รู้ทั้งรู้ว่าแอตแลนดอร์สำคัญกับกับคนพวกนี้ตั้งแค่ไหน ต่อให้เธอพูดแบบนั้น แต่เรื่องที่เธอช่วยชีวิตฉันเอาไว้มันจะเปลี่ยนไปเหรอ อย่างน้อย ฉันก็จะซื่อสัตย์ต่อซองจินอูต่อไป ฉันคือลำดับที่หนึ่งของเธอนี่ ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันก็ชอบเธอ เธอช่วยยอมรับหัวใจดวงนี้ได้มั้ย ฉันไม่รู้ว่ารักคืออะไร เพราะความรักคืออารมณ์รุนแรงที่สามารถทำให้ฉันหมดอาลัยตายอยากและต้อนฉันไปสู่ความตายได้ แต่ว่าฉันสามารถยอมรับความรู้สึกอย่างความชอบได้ใช่มั้ย คุณไม่ได้ยอมรับคำขอแต่งงานของเรา แต่คุณแค่รับสิ่งตอบแทนจากการช่วยพวกเราเท่านั้นครับ พวกเราขอบคุณครับ คุณตกลงมั้ย ความรู้สึกที่ตึงเครียดอยู่ตลอดได้บรรเทาลง และฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นผู้คนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายขึ้นมาในทันทีละก็ น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฉันขอรับสิ่งตอบแทน ฉันอยากได้ค่ะ เป็นเกียรติของฉันจังเลยจินอู วางใจพวกเราทุกคนได้เลยจินอู เอ่อ เขาจะทำอะไรกันหรือเปล่าวะ อุ๊ย ว่าแล้ว กลิ่นดอกไม้ พอมีผู้ชายที่ตั้งใจจะยั่วยวนฉันถึงสี่คนแล้ว กลิ่นหอมเข้มข้นชวนวินหัวไปหมด ซองจินอู ไม่ต้องเกร็งนะครับ มาข้างหลังตอนไหนเนี่ย วันนี้เราจะทำให้คุณพอใจเป็นเวลานานเอง ใช่ ไม่ต้องเกร็ง แต่จูบอย่างเดียวก็หายใจไม่ทันแบบนี้แล้ว ไหนๆจะรับแล้วก็ต้องได้รับอย่างอารมณ์ดีสิ ซองจินอู ผมเป็นไงครับ คาเรน รู้สึกดีจัง รู้สึกก็ไม่อยากอ่านต่อละ ทีนี้ตาฉันแล้ว เอสซิน อืม ทั้งๆที่เขาจูบไม่เก่งที่สุดแท้ๆ ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนแพ้คนหล่อซะอีก เทโบพูดถูกจริงด้วยครับ คุณถูกใจเอสซินที่สุด เขาพูดแบบนั้นเหรอคะ ว่าแต่เทโบไปไหน เอสซิน เธอไม่ค่อยชอบตรงนั้น ว่าไงนะ งั้นเหรอ ท ทำไม ไม่รู้สิ รู้ได้ไง งั้นอันนี้ล่ะ ชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ ซองจินอู คือว่าพวกคุณแบ่งปันเรื่องแบบนั้นกันเหรอคะ แน่นอนครับ ถ้าจะทำให้คุณมีความสุขแล้วเป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่เหรอ และที่สำคัญกว่านั้น ช่วยเลือกหน่อยครับว่าอยากให้ใครเริ่มก่อน ฉ ฉันต้องเลือกด้วยเหรอคะ ฉันเลือกไม่ได้ค่ะ ถ้าพวกเราทำได้ไม่ดีพอ เราจะทำให้อีกครั้งครับ คะ คะ จะทำมากกว่านี้อีกเหรอคะ ไม่อดทนกับอะไรแบบนี้นานๆ มันเหนื่อยกว่าอีกละเลซิน ฉันชอบเลซิน อะไรเนี่ย ทำไมน่ารักจังล่ะ ผู้ชายที่ตัวโตอย่างกับภูเขาทำไมถึงได้น่ารักแบบนี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งจินอู เป็นการเลือกที่ใช้ได้เลยครับ ถ้าเป็นเลซิน เรนซินแล้ว คนต่อไปคงง่ายน่าดู คาเรนพูดอะไรแบบนั้นคะ ฉ ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีขนาดเท่านั้น บอกว่าอย่าเกร็งไง หืม เดี๋ยวค่ะ เอซินตรงนั้น ว่าแต่เธอ ทำไมถึงเอาแต่พูดมีหางเสียงกับฉันอยู่เรื่อยเลยล่ะ คราวที่แล้วเธอยังยินดีเปลี่ยนท่าทางที่มีต่อเทโบได้เลยนี่ ก็นะ ถ้าผ่านวันนี้เธอน่าจะรู้สึกสบายกับฉันมากขึ้น พูดอะไรน่ะ จินอู ร่างกายไวต่อความรู้สึกไปหมด พอมันได้สอดเข้ามาแล้ว ให้ตายสิจินอู เรซิน แม่งเอ้ย และระหว่างนี้พวกเขาสลับที่จูบไปเรื่อย ๆ และเอาแต่สัมผัสจุดที่อ่อนไหวแล้วความรู้สึกเสียวไม่หายไปจนแทบบ้าเลย อีกนิดเดียวก็จะ